สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจาก Austria ยุโรปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กันที่เรื่องเล่าเหมือนเดิมนะคะ ก็จะต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ และ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วเนาะสำหรับใครที่มารับชมใหม่และยังไม่เข้าใจอะไรก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ใน อี พี ที่หนึ่งที่สองนะคะ ที่สามแล้วก็อันนี้ที่สี่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังอ่ายังไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็อยากรู้เรื่องราวต่างๆของแม่จ๋าตั้งแต่สมัยวัยเด็กวัยอะไรว่าเป็นยังไงมายังไงนะคะ ก็คือสามารถไปอ่าย้อนดูได้ในอัลบั้มเก่าๆนะคะ ซึ่งแม่จ๋าให้ชื่ออัลบั้มนั้นว่าเป็นเรื่องเล่าในต่างแดนนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปฟังกันได้นะคะ แล้วใน อี พี นี้ก็ต่อเนื่องนะคะ ที่แม่จ๋าทิ้งท้ายไว้ว่าพอแม่จ๋าได้เบอร์โทรแล้วก็โทรไปหาผู้หญิงคนนั้นนะคะ แล้วก็ได้มีการพูดคุยกันนะคะ และผู้หญิงคนนั้นเขาก็ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็เล่าให้แม่จ๋าฟังว่าอ่าเรื่องราวระหว่างครอบครัวเราเนี่ย คือเขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ รู้รายละเอียดหมดเลยนะคะ รู้ว่าวันไหนตอนไหนเราอยู่ไซต์งานไหน เราออกไปไหนอะไรยังไง คือเขารู้ความเคลื่อนไหวของเราทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ และที่สำคัญก็คืออ่าสมมุติว่าเราอยู่หน้างานเนี้ย เสร็จแล้วคือช่วงบ่ายเราจะออกไปตรงนู้น เออ แล้วทีเนี้ยบางทีคือเขาบอกว่าพอเราออกไปน่ะ เขาก็ผู้ชายนะคะ คนของเราแฟนของเราเนี่ยแหละ ก็จะนัดแนะผู้หญิงนะให้มานะคะ แล้วอ่าส่วนมากก็คือเขาก็จะนั่งรถเมล์นั่งรถประจำทางมาอะไรอย่างนี้นะคะ มานัดเจอตามจุดต่างๆนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้คือเขาเล่าให้ฟังเนาะ อ่า ทีเนี้ยคือถ้าว่าจะไม่เชื่อเขาก็ไม่ใช่ เพราะว่าสิ่งที่เขาเล่ามามันใช่หมดเลย วันนั้นเราอยู่ตรงไหน วันนี้เราทำอะไรหรืออะไรต่างๆ คือมันใช่หมดเลยนะคะ ผู้หญิงก็เล่าละเอียดให้ฟังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ และเขาก็บอกว่าการที่เขามาหาอ่าอยู่ที่หน้างานนะคะ แต่ละครั้งแต่ละคราเนี่ยก็คือว่า ทุกคนก็เห็นนะคะ ลูกน้องนะคะที่อยู่ประจำไซต์งานต่างๆอะไรเนี่ย คือเขาเห็นหมดนะคะ แต่ว่าคือแม่จ๋าก็มานั่งย้อนนึกดูว่าทำไม ไม่มีใครบอกเราเลยนะคะ ทำไมเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะคะ คือทุกคนแสดงได้เก่งมาก ทุกคนปิดเราได้เก่งมาก และด้วยความที่เราเองก็คือทำไมไม่เอะใจบ้างณเวลานั้นตอนนั้นนะคะ ที่ผ่านมาทำไมเราถึงลืมเลือนเรื่องอ่าเหล่านี้ไปได้นะคะ แม่จ๋าก็งงใจตัวเองมากนะคะ แล้วในระหว่างที่ฟังคำบอกเล่าของผู้หญิงคนนั้นนะคะ แม่จ๋าก็คือไม่ได้โต้ตอบอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็ได้แต่ฟังอยู่เงียบๆนะคะ ในใจมันก็รู้สึกว่ามัน มันร้องไห้อะ ร้องไห้ตั้งแต่วินาทีแรกที่อ่ายกหูโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็คุยกับเขาแล้วนะคะ แต่ก็คือพยายามเก็บอาการนะคะ และเราไม่มีอารมณ์ที่จะมาพูดมาโวยวายอะไรนะตรงนั้นนะคะ ทุกอย่างมันก็คือมีแต่ความเงียบนะคะ จากจากตัวเราที่อ่าตอบสนองไปหาผู้หญิงคนนั้นนะคะ และเราก็ฟังเขาพูดจนจบ แล้วทีนี้อ่าเขาก็บอกว่าเขาอ่ะรักผู้ชายคนนี้มาก และเขารู้ว่าผู้ชายคนนี้มีเมียอยู่แล้ว แต่ว่าเขาก็ เขาก็รับได้ เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ ผู้หญิงคนนั้นอะนะ อ่า คือพอเขาพูดมาอย่างนั้นเราก็ เราก็ไม่มีอะไรจะพูด เราไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ เพราะว่าคนที่โดนกระทำนะคะ แล้วก็คนที่เขามากระทำกับเราอะคือ อ่า แม่จ๋าคิดว่าคือมันคนละอารมณ์อะ คือเขาคงไม่ได้รู้สึกอย่างที่เรารู้สึกหรอกนะคะ เพราะว่าเขากำลังมีความรัก เขากำลัง in love กันไงคะ และสำหรับเราน่ะกำลังคือแบบความรู้สึกหัวใจมันแตกสลาย ทุกสิ่งทุกอย่างมันแตกสลาย มัน มัน มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันอธิบายไม่ถูกอ่ะ เออ นั่นแหละ พอหลังจากที่สนทนากับผู้หญิงคนนั้นจบลงนะคะ หลังจากวางสายโทรศัพท์ลงไปเนาะ แม่จ๋าก็ให้คำตอบกับตัวเองได้แล้วล่ะว่าจะทำยังไงต่อไปดีกับ กับเรื่องราวของตัวเองนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ และก็คิดว่าคือเราคงจะไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แล้วก็คง ไม่อยากฟังอะไรจากใครทั้งนั้นแล้วนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาคือเราไม่เคยได้อยู่ในความเป็นจริงเลยสักครั้งนะคะ เพราะว่า อ่า อย่างที่ในการทำงานเนี่ยคือ คนงานเนี่ย ลูกหลานของเราเองนะคะ แม้แต่ลูกหลานของเราเองเนาะ ก็ยังอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะคะ อ่า ทุกคนเห็นนะคะ ทุกคนรู้นะคะ รู้ แต่ไม่มีใครบอกเรา อืม ถามว่าทีมงานเรามันก็จะมีมาจากหลายๆจังหวัดหลายๆคนหลายๆอะไรก็คืออาจจะมีฝ่ายญาติเขาบ้าง แล้วก็มีทางฝ่ายทางญาติเราบ้างที่ไปทำงานร่วมกันนะเนาะ แต่ทีเนี้ยคือญาติเขาก็โอเคละ เขาอาจจะเข้าข้างกันไป เราก็ไม่ได้ว่านะคะ แต่สิ่งที่แม่จ๋าเสียใจมากที่สุดก็คือว่า ลูกน้องของเราเนี่ย ที่เป็นลูกหลานของเราเนี่ย คือทุกคนก็จะอยู่ในเหตุการณ์กันหมดนะคะ แล้วก็รู้เห็นเรื่องราวต่างๆทั้งหมดนะคะ แม้แต่กระทั่งผู้หญิงคนนั้นมาที่หน้างานนะคะ ไปไหนมาไหนคือเขาเห็นกันหมด รู้กันหมดนะคะ มีเราคนเดียวที่ไม่รู้นะคะ เราเคยถามลูกหลานของเราว่าทำไม ทำไมถึงไม่บอกเราบ้าง ทำไมไม่มีใครพูดอะไรเลย คือไม่สงสารเราหรอ ไม่สงสารพี่คนนี้หรอ ไม่สงสารญาติคนนี้หรอ หรืออะไรเงี้ย เราก็เคยถามนะ แต่เขาก็บอกว่า คือ เขาก็บอกเขาไม่กล้าพูดนะคะ คือโอเค ถ้าเป็นญาติเขาแม่จ๋าก็เข้าใจได้นะคะ แต่นี่คือลูกหลานของเราอ่ะ คือเขา อ่า แม่จ๋าก็เข้าใจว่า เออ เขาน่ะเลี้ยงดีนะคะ แฟนของเราคือเขาเลี้ยงลูกน้องดีมากนะคะ เต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องเงินคือใครจะติดลบเท่าไหร่เราไม่ว่าให้เบิกให้อะไรคือเต็มที่สปอร์ตเต็มที่ แล้วแม่จ๋าก็เลยมานั่งนึกว่าก็เพราะสิ่งนี้เหรอที่ อ่ สามารถซื้อใจลูกน้องได้ไปที่เขาหมด แต่ถามว่าถ้าเราไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ ไม่ได้มาบริหารช่วยอะไรตรงนี้ คือมันจะมาถึงจุดนี้ได้ไหม เรื่องการบริหาร เรื่องบัญชี เรื่องเงินทองนะคะ ถ้าเกิดว่า อ่า บางสิ่งบางอย่างบางครั้งอ่ะ มันติดขัด คือเราก็ต้องหา เราก็ต้องบริหาร แต่คือเราไม่เคยได้บอกให้คนอื่นได้รู้ สิ้นเดือนเราก็จ่ายให้ลูกน้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามกำหนด ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะคะ ก็คือเรื่องเหล่านี้ ก็จะไม่มีใครรู้นะคะ เราไปติดหนี้ติดสินมาเนี่ย มาลงทุนมาทำเนี่ย ก็ไม่มีใครรู้นะคะ แม้แต่พ่อแม่ของเขาเองที่มาทำงานด้วยกันเนี่ย เราก็ไม่เคยพูด และเขาเองก็ไม่เคยพูดบอกใคร นะคะ ซึ่ง อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย อ่า เราเนี่ยไม่ได้นอนอยู่บ้าน ไม่ได้ให้ผู้เป็นแฟนส่งเงินหาเงินให้ใช้ ไม่ได้ส่งเงินให้ใช้ เรามีงานที่ไหนหน้างานตรงไหนเราก็ไป เราก็ทำ เราก็ไปช่วยกัน อันไหนเราช่วยได้เราก็จะช่วย เราไม่เคยนิ่งดูดาย เราร่วมด้วยช่วยกัน ลำบากหรืออะไรยังไง คือเราก็ไม่เคยพูดไม่เคยบ่น สู้ด้วยกันมาเคียงข้างด้วยกันมาตลอดเนี่ย แต่สุดท้ายทุกคนมอง เราเป็นอะไร แล้วมันก็เจ็บมากนะคะ เมื่อย้อน อ่า กลับไปนึกถึงวันที่เราเริ่มต้นกันนะคะ ก็ คุณผู้ชมก็พอน่าจะจำได้เนาะที่ว่าแม่จ๋าเล่าให้ฟังว่าที่เขาเกิดอุบัติเหตุขาหักนะคะ ตอนนั้นเราก็แค่ยังมามั่นหมายกันไว้เฉยๆเนาะ เราก็ยังอุตส่าห์ว่าเออ เราไม่กล้าทิ้งเขาหรอกในวันที่เขาประสบปัญหากับชีวิตนะคะ อุบัติเหตุขาหักเนี่ย ทุกคนก็บอกเออเลิกกันไปซะอะไรอย่างเงี้ย พ่ออยู่กันไปไม่รู้ว่าขาเขาจะดีไหมหรือยังไง คือใครจะเลี้ยงใคร ถ้าเกิดเป็นคนพิการมาใครจะเลี้ยงเรา คือทุกคนก็พูดแบบนี้ แต่ณเวลานั้นเราก็คือว่าเราทำอย่างนั้นไม่ได้ เราก็สงสารเห็นใจเขาอะ คือ ถ้าคุณผู้ชมได้ได้ฟังคลิปนั้นได้ดูคลิปนั้นอะ ก็จะพอเข้าใจนะคะ พอขาเริ่มเริ่มหายหน่อยนึง แต่ว่าก็ยังต้องใช้ไม้เท้าอยู่นะคะ ก็ยังคิดว่าอยากจะสู้กันมาเริ่มต้นกัน ก็ไปดาวปิกอัพมือแปดเก่าๆมา นั่นคือจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็คือจับมือกันมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ และกว่าจะผ่านพ้นจนมาถึงวันหนึ่งที่มีความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขขนาดนี้น่ะ ในวันที่สบาย ในวันที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง คุณก็ คิดที่จะพาใครสักคนเข้ามาในชีวิตของพวกเรา แต่ว่าใดๆก็คือ หลังจากที่เราได้คุยกับผู้หญิงคนนั้นจบลงเนาะ คนของเรานะคะ เขาก็ปฏิเสธนะคะ เขาไม่ได้ยอมรับในสิ่งที่เขาทำ เขาบอกว่าไม่ใช่ แล้วก็ไม่มีนะคะ ปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งๆที่เราเองก็บอกว่าเนี่ยเขารู้ได้ไง เขารู้เรื่องได้ไง นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ผู้ชายยังไงก็คือยืนยันว่ามันไม่ใช่ เขาไม่ได้รู้เรื่อง เขาไม่ได้มีอะไรอย่างนี้นะคะ อันนั้นคือสิ่งที่เขายืนยันนะคะ และตอนนั้นก็คือเราก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะคะ คิดแต่ว่าทำไม เอ๊ะ เขาทำไมเขาไม่ยอมรับ ทั้งๆที่ผู้หญิงเองนะก็ยอมรับ แล้วก็สารภาพทุกสิ่งทุกอย่าง เรียบเรียงเหตุการณ์อะไรต่างๆให้ฟังทั้งหมด แล้วทำไมผู้ชายถึง อ่า ยังยืนยันว่าไม่รู้เรื่อง ไม่มีผู้หญิงคนไหน ไม่มีใครอะไรอย่างนี้ คือตอนนั้นคือแม่จ๋าก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ไม่รู้ว่าเขามีแผนอะไรหรือยังไง คือเราไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่าคือเขาไม่ยอมรับอย่างเดียวนะคะ และณเวลานั้นก็คือถ้าเขาไม่ยอมรับคือเราก็ เรารู้สึกว่าเราเราเชื่อผู้หญิงคนนั้น และเราก็คงจะไม่อยากจะอยู่ แล้วก็รับรู้อะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะใดๆก็คือว่า อ่า คนงานทุกคนอะไรคือเขารู้เขาเห็นหมดทุกคนนะคะ และทีเนี้ยคือวันนั้นแม่จ๋าจำได้ว่าก็น่าจะมากลับมาที่บ้านนะคะ บ้านของเขานี่แหละ แล้วก็เหมือนวันนั้นคือเขาก็ไม่กลับบ้านนะคะ แล้วก็หลังๆมาเขาก็เริ่มประพฤติตัวที่แบบ อ่า ไม่ค่อยกลับบ้าน แล้วก็ถ้ากลับมาก็ดึกๆดื่นๆนะคะ บางทีกลับมาก็เมามาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ อ่า บางครั้งนะคะ มาก็คือมาตั้งวงมาดื่มเหล้ามาอะไรเนี่ย คือ อ่า หลังๆก็จะมีในพวกของมีนอกจากดื่มเหล้าแล้วก็จะมีในเรื่องของยาของอะไรเข้ามานะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออ ทำไมอะไรต่างๆมันถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้นะคะ และ อ่า หนักๆเข้านะคะ บางทีเราก็คือแบบว่า เออ เราก็คืออยากลองดื่มบ้างสิ เหล้าเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือด้วยความที่ไม่รู้เนาะ เห็นเขาแบบมีขวดเหล้ามา คือทีแรกเราก็ไม่ดื่มนะคะ เราก็ไปหยิบขวดเหล้า อ่า ขว้างทิ้งเข้าป่า ขวดเหล้าที่เขาซื้อมาดื่มๆกันอะไรอย่างเงี้ยแหละ แม่จ๋าก็นุ่นไปโยนทิ้งเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ย ทีแรกนะ คือเอ๊ะ ไปๆมาๆเขาก็ดื่ม เขาก็อะไรเขาไม่ได้สนใจอะไร คือโอเคงั้นฉันจะลองดื่มบ้างอะไรเงี้ย คือแม่จ๋าก็ลองเลยนะคะ เหล้า เหล้าสี่สิบนั่นแหละ เออ ดื่มเลย ทีนี้มันก็แบบ เออ มันก็ไม่ใช่เนาะ เราก็ไม่เคยด้วย แล้วก็ลองครั้งแรกเนาะ แล้วก็คือไม่ดื่มนะคะ แต่ว่าทีนี้ก็รู้สึกว่า คือ อ่า หลังๆมาเขาก็จะเริ่มทำตัวไม่ดีละเกเร แล้วก็เราเองก็เริ่มที่จะหมดความอดทนแล้วนะคะ ก็จะมีทะเลาะกันบ้างอะไรบ้าง บางทีก็คือทะเลาะกันที่หน้างานบ้าง คนงานก็ได้ยินบ้าง บางทีมันก็เกิดความแบบว่า เอ่อ เราเองก็หงุดหงิด เขาเองก็คงจะหงุดหงิด และลูกน้องเองก็คือได้ยิน เอ่อ หัวหน้าทะเลาะกันอะไรนู่นนี่นั่น คือบางครั้งแม่จ๋าก็เข้าใจว่าเขาก็ เขาก็เบื่อ หัวหน้าก็มีแต่ทะเลาะกันอะไรเงี้ย คือหลังๆมามันก็จะเป็นกันแบบเนี้ยนะคะ แต่ทีนี้คือใดๆก็แล้วแต่เหตุการณ์ที่ผ่านมาอะไรต่างๆ คือแม่จ๋าก็ไม่เคยเล่าให้พ่อกับแม่ของตัวเองฟังนะคะ อ่า คือช่วงหลังเนี่ยเราก็จะทำงานอยู่แถวๆบ้าน แล้วก็คือจะพักนะคะ พาคนงานพักอยู่ในบ้านของตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราก็ไม่ค่อยได้ออกหน้างานละ ก็จะอยู่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีเพียงแต่เขาที่ว่าพาทีมไปทำงานตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วทีเนี้ยก็บางทีมีงานบ้างไม่มีงานบ้าง แต่บางทีเขาก็บอกว่าเออจะออกไปซื้อของหน่อยแป๊บเดียว บางทีก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะขอไปล้างรถนะที่ล้างรถแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็คือหายไปนะคะ เป็นคืนนะคะ กว่าจะกลับมาอีกทีบางทีก็สว่างนะคะ แล้วก็ อ่าหนักๆเข้าบางทีก็บอกว่าเออเนี่ย วันนี้ทำอะไรกินข้าวเย็นเดี๋ยวจะกลับไปกินข้าวเย็นรอด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราหิวหิวอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องรอนะคะ พอรอไปรอมาดึกดื่นก็ไม่มา ไปมากลับมาสว่างอย่างเงี้ยก็มีนะคะ แล้วทุกๆครั้งเนี่ยที่เขาทำตัวแบบนี้ปฏิบัติตัวแบบนี้ก็คือว่า ผู้เป็นแม่ของเขาเนี่ยคือ แม่เขาจะรับรู้เหตุการณ์อะไรต่างๆตลอดนะคะ ไม่ว่าเราจะทะเลาะกันหรือว่าเราจะทำอะไรนะคะ ก็บางทีแม่ลูกเขาก็คงจะรู้กันแหละแต่เราไม่รู้นะคะ และทีเนี้ยคือหลังๆมาเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันไม่ใช่ละ และอยู่มาวันหนึ่งคือวันนั้นอะรอจนแบบว่าจะสว่างแล้วอะเขาก็เขาก็ไม่มานะคะ ทีนี้วันนั้นแม่จ๋าก็เลยไปไปซื้ออ่าสปายนี่แหละ เนื่องจากว่าเออเหล้าขาวนั่นแหละเราก็กินไม่เป็นเราเคยลองแล้วทีหนึ่งเออเราก็เลยไปซื้อสปายมามามากินเออมาดื่ม เลยเสร็จแล้วทีเนี้ยคือแม่จ๋าไม่แน่ใจว่าขวดเดียวหรืออะไรนี่แหละ แล้วคือคนไม่เคยดื่มอะเนาะพออ่าเวลาเมาเนาะก็คือแบบเมาเหมือนจะตายให้ได้อะ เมาแบบอ้วกคือทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าณเวลานั้นแม่จ๋าก็จำได้นะคะว่า อ่าผู้เป็นแม่เขานั่นแหละช่วยดูแลนะคะแล้วก็หาน้ำร้อนหาอะไรเขาบอกว่าต้องกินน้ำร้อนกินอะไรเยอะๆเออจะได้จะได้ดีขึ้นจะได้หายเมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ณวันที่เราแย่สุดๆก็ยังยังมีแม่เขายังดูแลเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอคือเช้ามาเราก็ส่างเมาเราก็ได้สติแล้วก็คิดว่า เราจะทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรนะคะแล้วก็และวันนั้นอ่ะมันทำให้ อ่าความคิดของแม่จ๋าคือเปลี่ยนแล้วก็สามารถตัดสินใจอะไรได้นะคะจากที่เคยกำกวมเคยอะไรมาสักพักหนึ่งละคือวันนี้เช้านี้คือแม่จ๋าก็ได้คำตอบให้กับตัวเองแล้วว่าจะเดินต่อไปยังไงนะคะ และเช้าวันนั้นนะคะในขณะที่ลูกของเขาก็ยังไม่กลับมานะคะลูกชายของเขายังไม่กลับมา คือแม่คนนี้เป็นแม่ที่เป็นแม่ที่ดีมากๆนะคะเขาเป็นแม่ที่รักลูกมากนะคะ แม่จ๋าก็เคยได้ยินสมัยก่อนที่เขา ผ่านการคัดเลือกทหารนะคะลูกชายเขาก็ติดทหารนั่นแหละแต่ว่า ด้วยความที่เขารักลูกมากเนาะเขาก็ไม่ให้ลูกไปเป็นทหารนะคะกลัวลำบากกลัวอะไรเนาะนุ่นก็ได้ยินข่าวว่ามีคนเล่าให้ฟังเนาะว่าแม่เขาเนี่ยก็คือเอาเงินไปจ่ายนะคะ ตอนสมัยแต่ก่อนนู่นเนาะเออเขาก็มีการจ่ายกันอะไรกันก็คือไม่ต้องไปเป็นทหาร ก็ไปแค่ฝึกสามเดือนหลังจากนั้นก็คือไม่ได้ไปแล้วก็จะไปอีกทีก็คือตอนปลด แล้วในระหว่างที่ทหารเนี่ยก็คือไม่ต้องไปแล้วแล้วก็ผู้คุมหรืออะไรนี่แหละไม่แน่ใจเขาก็จะได้เงินเดือนตรงนั้นไปอันนี้คือสิ่งที่แม่จ๋ารับรู้มาก็คือมีคนเล่าให้ฟังนะคะ ว่าแม่เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลูกของเขาเนี่ยคือวีรกรรมเยอะมากนะคะ ชอบดื่มชอบเมานะคะ มั่วเหล้ามั่วยา แล้วก็ อ่า เป็นนักเลงนะคะ ก็คือเขาก็จะประมาณนี้นะคะ และในหลายๆคนนะคะ ก็จะโทษว่าเป็นพ่อแม่เขานะคะ ที่รักลูกแบบนี้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็คือ ก็คือไม่มีใครพูดอะไรได้นะคะ ก็อาจจะเพราะว่าเขาเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านอะไรอย่างนี้ แต่ก็คือใดๆก็แล้วแต่สิ่งที่เราฟังมาก็คือเราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายนะคะ เพียงแค่ว่าเขาทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวของเราเนี่ยคือได้ดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ อ่า ตั้งใจทำงานนะคะ ทำงานดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือบริหารทุกสิ่งทุกอย่างคือมันไปได้ดีอะ แล้วเรื่องอื่นๆคือเราก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว ก็อดีตก็คืออดีตไปเราไม่ได้สนใจ ในระหว่างที่เขาอยู่กับเราคือเขาก็ดีนะคะ นั่นแหละก็คือสิ่งที่เราคิดมาเสมอนะคะ ก็จนกระทั่งมาเนี่ยแหละเช้าวันที่เราส่างเมานี่แหละ แล้วก็แม่ของเขาอ่ะ ก็คือแม่ย่านั่นแหละ ได้มาพูดกับเราว่า อ่า มีอะไรก็อย่าไปพูดให้พ่อกับแม่ฟัง เออ เขา เขาพูดเป็นภาษาอีสานเขาก็บอกว่า มีอิหยังก็อย่าไปบอกให้พ่อกับแม่ฟังเด้อ มีอิหยังก็เก็บไว้เงียบไว้ อย่าไปบอกให้พ่อกับแม่ฟังหลาย เออ นี่คือสิ่งที่เขาพูดกับเราในวันนั้นนะคะ พอเราได้ยินประโยคนั้นนะคะ กับผู้เป็นย่าที่พูดกับเราเนาะ เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเขาต้องมาพูดกับเราแบบนี้ ทำไมเขาต้องมาสั่งกับเราแบบนี้ว่าให้เราเนี่ยไม่ต้องพูดเรื่องราวต่างๆ ให้ญาติพี่น้องให้พ่อแม่ของเราฟัง มีอะไรก็เงียบไว้ แล้วเขาก็ยังมาพูดต่ออีกว่า ให้นึกถึงความดีของมันเขาไว้ ก็หมายถึงว่าให้เราเนี่ยนึกถึงความดีของแฟนเราเนี่ยให้เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย นึกถึงความดีของเขาไว้เยอะๆ อย่าไปพูดอย่าไปอะไรนะคะ ก็คือเราก็คิดอยู่ในใจว่าแล้วความดีอะไร คือจากที่คำว่าเขามาสั่งเราอ่ะ เหมือนสั่งเราไม่ให้เราบอกเรื่องเลวร้ายอะไรต่างๆกับพ่อกับแม่เราอ่ะ คือเราก็อึ้งพอแล้วอ่ะ และคุณเราก็คิดอยู่ในใจว่าคุณไม่จำเป็นต้องมาสั่งมาบอกเราหรอก เพราะที่ผ่านมาฉันก็ไม่เคยพูดหรือไม่เคยเล่าอะไรให้พ่อกับแม่ฟัง เพราะอะไร เพราะฉันรักพ่อกับแม่ฉันมาก มากจนที่ฉันไม่อยากให้เขาจะต้องมารับรู้ความทุกข์อะไรของฉันที่มีอยู่ ถึงฉันจะกินข้าวกับน้ำตา ถึงฉันจะอะไรก็แล้วแต่ คือพ่อกับแม่ฉันไม่มีทางที่จะรับรู้ความทุกข์ความขมขื่นของฉันหรอก คุณไม่ต้องมาสั่งหรอก อันนี้คือแม่จ๋าคิดอยู่ในใจนะนะ เออ แต่ไม่ได้พูดออกไปนะคะ เพียงแต่ว่าอึ้งในคำสั่งของเขา คือเขาพูดเหมือน เหมือนเขาสั่งอะ เออ แล้วทีเนี้ยคือเขามาต่อท้ายว่า ให้นึกถึงความดีของมันเขาไว้ ก็คือให้เราน่ะนึกถึงความดีของ ของแฟนเราอะ เออ ของลูกชายเขาอะ คือความดีอะไรอะ ณตอนนั้นน่ะคือเราก็คิดในใจว่าโอเค ถ้าเราเนี่ยนอนอยู่บ้านแล้วลูกของคุณน่ะหาเงินแล้วส่งเงินให้ฉันใช้เนี่ย ฉันก็โอเค เออฉันจะไม่ว่าอะไรเลยฉันจะนึกถึงความดีของเขาให้มากๆหลับหูหลับตาให้เยอะๆ แต่นี่คือมันไม่ใช่ ฉันก็ไปลำบากเหมือนกันฉันก็ทำเหมือนกันเท่าที่ฉันทำได้ฉันก็ลำบากเหมือนกันกินยังไงก็กินด้วยกันเออนอนแบบไหนก็นอนอย่างนั้นแหละอยู่ในดินกินในทรายเหมือนกันเราไม่ได้แบบว่านอนเป็นคุณนายรอใช้เงินลูกชายของคุณอยู่ที่บ้าน คุณเข้าใจอะไรผิดไหม ความดีอะไร แล้วอ่าที่ผ่านมาเนี่ยคืออะไรคุณปฏิบัติกับเราเนี่ยคือเราเนี่ยคิดกับเขาเสมอว่าเขาก็คือผู้ผู้เป็นแม่คือเขาก็เราก็รักเขาเคารพเขาเหมือนเป็นแม่ของเราคนหนึ่ง แล้วอย่างที่เราเมา อาลากอาลายเมาแบบหัวลาน้ำอย่างเมื่อคืนเนี่ยคือเขามองเราอย่างสมเพชอย่างนั้นเหรอ และที่ผ่านมาคือเขาไม่ได้มองว่าเราเนี่ยเป็นเป็นลูกสะใภ้เขาไม่ได้มองว่าเราเป็น เป็นลูกของเขาคนหนึ่งเลยอ่ะเขาคิดแต่ว่าเราเป็นเป็นมาอยู่รับใช้เป็นทาสพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ คือ ตอนนั้นแม่จ๋าอึ้งมากนะคะในคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างแม่จ๋าไม่คิดว่าจะได้ยินคำพูดเหล่านี้จากผู้เป็นย่านะคะ คนที่เราเคารพนับถือเขาเหมือนแม่ของเราคนที่สองนะคะเหมือนแม่คนที่สองของเรานะคะ แล้วจากการสนทนาเช้านั้นก็คือว่าสักพักลูกชายเขาก็กลับมานะคะ พอกลับมาถึงเขาก็มานอนพักผ่อนนะคะซึ่ง อ่า เราจะรอดูว่าผู้เป็นแม่ของเขาเนี่ยจะพูดอะไรสักคำกับลูกชายของเขาไหมนะคะ แต่ก็ไม่มีนะคะผู้เป็นแม่เขาไม่ได้พูดอะไรนะคะเขาก็ปล่อยให้ลูกของเขานอนพักผ่อนนะคะ และเราเองก็รู้สึกว่า โอเค แล้วอันนี้มันก็คือไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกชายเขากลับมาดึกๆดื่นๆแล้วก็กลับมาตอนเช้าบ้างสว่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ครั้งแรก และทุกๆครั้งเนี่ยคือเราก็ไม่เคยเห็นผู้เป็นแม่ของเขาเนี่ยพูดหรือสอนหรือบอกอะไรลูกของเขาว่าเอออย่าทำตัวแบบนี้นะ เออผู้เป็นเมียก็อยู่นี่หรืออะไรอย่างเงี้ยคือ คือใดๆต่างๆนานาคุณต้องพูดอะไรบ้างแต่คือไม่มีแล้วในวันที่เราโดนกระทำแบบเนี้ยแทนที่ว่าจะปกป้องเราบ้างหรือว่าจะ บอกสอนอะไรลูกบ้างหรืออะไรก็ได้สักอย่างแต่นี่คือไม่มีมันทำให้เห็นว่า เอ่อ ลูกชายของคุณเป็นแบบนี้แล้วอะแทนที่คุณจะปกป้องเราบ้างอยู่เคียงข้างเราบ้างอยู่หรือพูดอะไรก็ได้ที่มันทำให้เรารู้สึกดีทำให้เรารู้สึกว่าเอออย่างน้อยๆน่ะถ้าผู้เป็นแฟนของเราเขาเป็นอย่างนี้แล้วอย่างน้อยๆคือแม่ของเขาก็ยังยังโอเคกับเราอยู่นะยังดีกับเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือทำให้เราได้อุ่นใจบ้างนะคะแต่คือการกระทำของเช้าวันเนี้ยคำพูดต่างๆที่เขาพูดกับเราในเช้าเนี้ย มันทำให้เราเห็นแล้วว่า เราคืออยู่หัวเดียวกับเทียมลีบจริงๆ ไม่มีใคร ก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ในเช้านี้ขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเล่าให้ฟังใหม่ในคลิปหน้าเนาะว่าเราคิดยังไงแล้วก็ตัดสินใจยังไงนะคะ จะเอายังไงกับชีวิตดีเนาะ และแม่จ๋าขอบอกเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ได้จบลงง่ายๆนะคะ แล้วก็อ่ามันจะ เอ่อเหมือนนิยายน้ำเน่าเลยแม่จ๋าบอกเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะอธิบายให้ฟังยังไงเนาะยังไงก็รอติดตามกันตอนต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่จ๋ากะต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันเนาะขอให้ เอฟ ซี ของแม่จ๋าทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะมีความสุขในทุกๆวันนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ